ความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นอย่างไรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าถ้าความรักของคนไหนที่อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า เออ เหมือนจะเหมือนจะถูกเขาหลอก เขาเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ เขาเข้ามาเพื่อหวังอะไรสักอย่างจากคุณนะคะ อืม ให้ชาวราศีกรกฎมองมองนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณ คนที่จะเข้ามาหาคุณเขาเข้ามาเพื่อจุดประสงค์ใด คุยกันคบกันไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่ง ทำอะไรที่เป็นการผูกมัดกันเกินไปมากจนเกินไปนะคะ อยากให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เขาเข้ามาในลักษณะแบบไหนให้คุณดูดีๆก่อน ไม่ว่าจะคนโสดหรือคนที่กำลังคบกันอยู่นะคะ คนโสดกับคนที่กำลังคบกันอยู่เนี่ย คุณต้องมองมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณเขามี วัตถุประสงค์ เขามีเขาอยากได้อะไร เขาเข้ามาเพื่ออะไรนะคะ ให้คุณมองดีๆก่อนนะคะ คุณมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาหลอกคุณ หรือบางครั้งเขาอาจจะมีคู่อยู่ หรือเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ บางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณนะคะ ให้คิดดีๆ ให้ดูดีๆ ให้ตัดสินใจดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์ใช้สมองใช้ความคิดใช้การกระทำของเขาตัดสินใจนะคะ มีโอกาสคนโสดแล้วก็คนที่คบกันเป็นแฟนอยู่มีโอกาสที่อาจจะโดนหลอกเรื่องความรักนะคะ แต่แต่ก็ มี อีกฝั่งหนึ่งถ้าคนไหนที่มีความที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่โอเคแล้วเขาดีแล้ว ก็ไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ แต่โดยรวมคิดว่าเขาไม่ได้มาหวังผลประโยชน์อะไรจากตัวคุณ อันนั้นก็ถือว่า คุณจะได้ความรักที่ดีเข้ามาเช่นกันเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ต้องแยกเป็นคนคนที่เจอความรักที่ดีๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ จะได้พบรักที่ดีนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าคนโสดหรือคนที่คบกันเป็นแฟนอยู่นะคะ แต่คนไหนที่มันไม่ใช่เขาจะจบไปก็ปล่อยไปค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องซีเรียส รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองให้มากนะคะ ความรักดีๆ สิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าคู่ของคุณเนี่ยค่ะที่จะเข้ามานะคะ ถ้าใครทำสิ่งดีๆมาเยอะ ทำบุญทำกุศลมาเยอะไม่รู้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบันนะคะ คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆ เจอความรักดีๆ เจอคนที่ดีที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วจะนำพาชีวิตของคุณอะไปพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทางการเงินนะคะ คุณจะมีคู่ของคุณจะพาคุณเจริญร่ำรวย เอ่อ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยนะคะ บอกเลยถ้าคนไหนที่ทำสิ่งดีๆมาเยอะ ทำผลดีทำผลกรรมดีมาเยอะนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน คุณจะได้พบคู่ที่ดี พบคนที่ดี พบคนที่มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็นำพาชีวิตของคุณไปเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แต่ แต่ก็มีโอกาสที่อาจจะโดนหลอกเหมือนกัน คนไหนที่เหมือนกับมีวิบากกรรม คุณคนไหนที่ชาวราศีกรกฎ ถ้าคุณยังมีวิบาก วิ วิบาก เอ่อ วิ วิบากกรรมที่คุณทำอยู่กับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่อดีตชาติไหนก็ตามนะคะ ถ้าวิ- วิบากกรรมนั้นยังไม่หมดนะคะ คุณก็อาจจะเจอคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณนะคะ ดูดีๆ ตัดสินใจดีๆนะคะ ชาวราศี กรกฎนะคะ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆนะ จะมีทั้งคนที่ถ้าคุณทำสิ่งดีๆมาเยอะนะคะ คุณก็จะเจอแต่คนดีๆ แล้วก็คู่ชีวิตของคุณจะนำพาคุณไปพบแต่จากความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ส่วนใครที่แต่งงานกันแล้ว อืม ถ้าแต่งงานกันแล้วนะคะ ถ้าคนไหนที่ทำกรรมดีร่วมกันมาเยอะนะคะ คุณมีโอกาสถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรร่วมกัน อืม เป็นตาเป็นยาย เป็นคุณตาคุณยาย ก็ครองครองคู่ชีวิตคู่กันยาวนานมากนะคะ มีโอกาสที่จะครองคู่ชีวิตกันยาวนานมาก และชีวิตคู่ของคุณนะคะ ก็จะเหมือนมีมรดก มีสิ่งดีๆ คุณ คุณจะไม่ลำบาก คุณจะไม่ลำบาก ถ้าคู่ไหนถ้าเป็นคู่ที่ใช่คู่ที่ดีที่ทำบุญทำกุศลร่วมกันมาเยอะนะคะ คุณจะได้คู่ครองที่ดีนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่รอด มันก็จะจบไป แล้วคนดีๆจะเข้ามานะคะ คนดีๆจะเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะ คนโสดก็เหมือนกันนะคะ คนดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณยังมีมีวิบากกรรมเรื่องความรักอยู่ คุณก็อาจจะเจอคนที่เข้ามาหลอกลวง แล้วก็หวังผลประโยชน์กับคุณดูดีๆนะคะ แต่ถ้าคนที่เขาเข้ามาเป็นคนดีนะคะ เขาจะนำพาเจริญความเจริญรุ่งเรือง นะคะ มาให้คุณแน่นอนนะคะ ชีวิตคู่คุณก็จะมีความสุขความรัก การเงินคุณก็จะมั่งคั่ง แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันจนขั้นถึงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ อืม เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนะคะ ใช้ชีวิตคู่บั้นปลายที่มีความสุขมากนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อืม แต่ถ้าใครยังมีวิบากกรรมอยู่ให้ระวังแค่นั้น ต้องดูอิริยาบถตัวเองนะคะ ตอนนี้ว่าคู่ของคุณจะไปทางไหน คู่ของคุณจะ เป็นคนที่คุณต้องชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า หรือเป็นคู่ที่ต้อง หรือเป็นคู่ที่ทำกุศลร่วมกันมา แล้วจะนำพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีเรื่องความรักค่ะ สวัสดีค่ะ